ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นค่าผ่านทางให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ในตอนนี้โนแลนได้ขึ้นมาเป็น The Emperor Nolan จักรพรรดิคนใหม่ของวิลทรัมอย่างถูกต้องเรียบร้อย อำนาจของเขานั้นเบ็ดเสร็จอยู่เหนือชาวเราทุกคน โดยหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นเอาลูกตาใส่เข้าที่พันแผลอะไรเรียบร้อย เขาก็จะขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์ในพิธีสาบานตนเพื่อเข้ารับตำแหน่งจักรพรรดิโดยชอบธรรมต่อหน้าวิลทรัมที่เหลืออยู่ รวมถึงตัวของมาร์คลูกชายเขาก็อยู่ในพิธีนี้ด้วยเช่นกัน โนแลนกล่าวแบบตรงๆและจริงใจกับทุกคนว่าอยากให้ชาวเราให้อภัยและเข้าใจเขาที่ขึ้นมารับตำแหน่งนี้ด้วยนะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ทั้งสำหรับข้าและก็ตัวพวกเจ้า อย่างที่รู้กันเราเจอทายาทที่หายตัวไปของอาเกาแล้ว และคนคนนั้นก็คือข้าเองข้าบอกไว้ก่อนเลยนะว่าข้าไม่เคยคิดอยากจะขึ้นมาครองบัลลังก์มีอำนาจเหนือทุกคน แต่คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างเดียวกันแล้วข้าคือจักรพรรดิโนแลนผู้ปกครองสูงสุดแห่งวิลทรัมและต่อไปนี้คือสิ่งที่ข้าอยากจะบอกกับพวกเราทุกคน ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยก็จะพูดเรื่องที่เคยเป็นคนทรยศ เป็นผู้ที่เป็นศัตรูกับจักรวรรดิหลายๆคนก็จดจำเขาในภาพนั้น และเคยประมือด้วยกันมาแล้ว แต่ตอนนี้มันต่างออกไปแล้ว ตอนนี้เราต้องร่วมมือกันพาจักรวรรดิเดินไปในเส้นทางใหม่ เพราะช่วงเวลาที่มันผ่านมานานมากๆเนี่ย โนแลนบอกว่าจักรวรรดิกำลังเดินไปผิดทาง มุ่งแต่จะขยายเผ่าพันธุ์ แล้วก็ยึดครองดาวดวงอื่นไปเรื่อยๆ ผู้คนของเราก็เลยกลายเป็นพวกที่ด้านชา ไร้หัวจิตหัวใจ มีความเป็นนักรบมากจนเกินไป และหลังจากนี้เราจะเดินไปในทางใหม่ด้วยกัน โดยโนแลนเขาจะบอกเรื่องที่ thragg ราชารักษาการได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องและก็สมควรที่ทุกคนนั้นมารวมตัวกันที่นี่ร่วมกันฟื้นฟูเผ่าพันธุ์ของเรา เป็นเรื่องที่สมควรทำแล้ว และโดยเฉพาะเรื่องที่พาพวกเรามาขยายเผ่าพันธุ์บนโลกด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดเลย แต่ข้าอยากจะบอกกับพวกเจ้าว่ามันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียว เพราะ thragg นั้นสั่งให้ทุกคนไร้อารมณ์ห้ามมีความรู้สึกกับพวกมนุษย์ใช่หรือเปล่า ตรงนี้ข้ารู้สึกเห็นต่าง ข้าอยากให้พวกเจ้าเปลี่ยนความคิดสมัย เพราะการมีปฏิสัมพันธ์บนโลกและยอมรับความเป็นมนุษย์มันเป็นเรื่องที่ดี เราที่ด้านชามานานจะได้มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์และความรู้สึกตามไปด้วย เพราะงั้นพวกเจ้าจงลงไปและเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ด้วยกันอะไรที่เคยทำดีกับมนุษย์ก็ดำเนินต่อไปเหมือนเดิม และข้าหวังว่าพวกเจ้าจะยินดีและยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันไม่ใช่ความอ่อนแอแบบที่หลายคนเข้าใจ แต่มันจะยิ่งเสริมให้จักรวรรดิเรามั่นคงขึ้น เราจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักสงบนำมาซึ่งความรุ่งโรจน์ของจักรวรรดิถึงเวลาแล้วที่ยุคทองของวิลทรัมกำลังจะเฉิดฉายว่าจบเหล่าวิลทรัมต่างก็เฮสรรเสริญให้กับจักรพรรดิคนใหม่อย่างจักรพรรดิโนแลนดังกึกก้องไปทั่วยานก่อนที่เจ้าตัวจะขอไปรักษาตัวก่อนและปล่อยให้แผนฟื้นฟูนั้นดำเนินต่อไป โดยที่เราก็จะเห็นว่ามาร์คก็อยู่ในกลุ่มวิลทรัมด้วยนะครับแม้เขาจะรู้สึกแปลกๆไปนิดนึงก็เถอะหลังพิธีสาบานตนจบลงเซซิลก็จะวาพามาร์คกลับมาที่บ้านโดยสัญญากันว่าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันเพิ่มเติมแต่ตอนนี้มานั่งคุยกับอีฟแบบตัวต่อตัวกันก่อนดีกว่าซึ่งมาร์คเองก็จะเล่าถึงช่วงที่เข้าร่วมพิธีนั้นนั่นแหละเขาเองก็เชื่อว่าทุกอย่างคงจะดีขึ้นถ้าวิลทรัมมีผู้นำที่ถูกที่ถูกทางถึงมันจะรู้สึกแปลกๆบ้างก็ตามนะที่พ่อตัวเองเป็นถึงจักรพรรดิโนแลนและตัวเองก็ดันมีเชื้อราชวงศ์ซะอีกแล้วที่ผ่านมาตัวมาร์กเองก็ยังไม่ได้คุยกับพ่อด้วยหลังจากขึ้นมารับตำแหน่งเพราะว่าเขาต้องไปรักษาตัวก่อนแถมไอ้คนที่รักษาตัวให้ก็คือกลุ่มคนที่ก่อนหน้านี้เกือบจะสังหารเราพ่อลูกอีกซึ่งฟังดูภาพรวมในตอนนี้แล้วชีวิตของมาร์คมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีจุดเปลี่ยนหลายจุดมากๆแถมรอบนี้มันยังเต็มไปด้วยความแหม่งๆจริงๆแหละนะซึ่งจริงๆมาร์คเองเขาก็ยังคงคิดมากเรื่องอื่นๆด้วยแหละว่าทั้งหมดมันอาจจะเป็นแผนของโนแลนมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นพวกหัวหมอตัวพ่อก็ได้ทั้งหมดคือวางแผนมาหมดแล้วเวลาที่เขาเสียไปก็เพื่อนำเขามาสู่จุดนี้และจะกลับมายึดครองโลกอีกครั้งหรือเปล่าไม่รู้สิบางทีฉันอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้แต่แค่คิดมันก็ยังสยองไม่หายเลยอีฟฟังแบบนั้นก็รู้ว่าโอ้มาร์คคงจะมีเรื่องให้คิดเยอะจริงๆแหละก็เลยให้กำลังใจกันต่อจนตอนนี้มาร์คเริ่มรู้สึกถึงเรื่องราวแต่ก่อนของตัวเองอีกครั้งยาวมาจนถึงตอนนี้อีฟคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้วและคงจะจินตนาการไม่ออกแน่ๆถ้าอนาคตอีฟไม่อยู่ตรงนี้เขาจะทำยังไงดีนู่นนี่นั่นเรียกว่าบอกรักเธอแต่ก็น้อยใจตัวเองด้วยเหมือนกันที่รังแต่จะทำทุกอย่างพังอยู่เรื่อยเธอควรจะได้รับอะไรที่มันดีกว่านี้นะแม้แต่แหวนฉันก็ยังไม่มีให้เลยบลาบลาบลามั่วซั่วไปหมดทว่ารู้สึกตัวอีกทีอีฟที่ฟังมานานก็เสกแหวนขึ้นมาให้กับมาร์คแล้วเธอก็ซาบซึ้งใจที่มาร์ครักเธอที่เธอเป็นแบบนี้เหมือนกันและใช่ครับยังไม่ทันที่มาร์คจะพูดขอแต่งงานจบอีฟก็ตอบตกลงเป็นเจ้าสาวของเขาทันทีและหลังผ่านเรื่องราวอะไรกันมามากมายไม่ว่าจะเรื่องร้ายหรือเรื่องดีแต่ในท้ายที่สุดแล้วอีฟกับมาร์คก็ได้เลื่อนสถานะจากเป็นแฟนกันกลายเป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยแต่ทว่าความสุขนั้นมันย่อมไม่จีรังยั่งยืนอยู่แล้วเลยครับเพราะอีฟดันเผลอใช้พลังของเธอไปฝ่าฝืนสิ่งที่เชอรี่บอกแล้วแบบนี้มันจะเกิดอะไรผิดปกติกับลูกในท้องของเธอหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละครับ ขณะที่โลกของเรากำลังหมุนไปเหตุการณ์ก็ดูเริ่มจะปกติรวมถึงเจ้าแองสตอมเลวีด้วยที่ก็ได้เป็นอิสระจากพวก Technician แล้วแถมเป้าหมายเดียวในชีวิตตอนนี้อย่างการจัดการ Invincible คนหลักก็ดันไม่ต้องทำอะไรแล้วด้วยเพราะพี่แกไม่อยู่แล้วอีกระหว่างนี้แองสตอมก็เลยวิ่งออกกำลังกายสบายใจเฉิบพลางทักทายชาวบ้านและหยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านจิบกาแฟไปด้วยใช้ชีวิตแบบปกติสุขแบบที่ไม่เคยได้ใช้มานานแต่ทว่าไม่นานหลังจากนี้เนี่ยเขากลับจะพบว่าเฮ้ย Invincible ที่ควรจะตุยไปแล้วดันกลับมาเฉิดฉายซะงั้นอีกพี่แกเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ไปตกใจไปถึงขนาดกาแฟพุ่งออกจากปากเลยทีเดียวเอาละได้เวลาที่ฉันจะกลับมาทำเป้าหมายของตัวเองอีกแล้วดูเหมือนว่าไอ้วายร้ายคู่ปรับตลอดกาลของมาร์กเนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ขณะเดียวกันฝั่งของเล็กซ์เองก็กำลังกลุ่นๆกับ Invincible ไม่แพ้กัน เพราะพี่แกก็ถือว่านำทีมช่วยโลกเอาไว้มากมาย เรียกว่าเป็นตัวแบกมาตั้งแต่ต้น ยาวมาจนถึงช่วงหลังๆนี้เลยแหละครับ แถมไอตอนช่วยกู้ระเบิดของไดโนเสาร์เนี่ยพี่แกก็ยอมทำตามคำสั่งของมาร์คก่อนที่จะมาฝังใจทีหลังว่าเขาถูกมาร์คหลอกใช้เพื่อให้แผนการของไดโนเสาร์สำเร็จคืออะไรต่างๆนานาเนี่ยถาโถมเข้ามาหาเขาโดนหักหลังก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแถมทำดีก็ไม่เคยได้ดีเลยพอนักข่าวตามรายการต่างๆกลับให้เครดิตว่าการล้มไดโนเสาร์และหยุดภัยน้ำท่วมโลกได้ในครั้งนี้เนี่ยเป็นฝีมือของ Invincible อีก พวกเราชาวโลกต่างก็ต้องขอบคุณเขาที่ช่วยกู้โลกครั้งนี้เอาไว้ได้เล็กซ์ที่เขาฟังแบบนั้นก็เลยรู้สึกโมโหหนักกว่าเดิม ซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าพี่แกเริ่มจะมีอารมณ์โมโหร้ายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละครับเล็กซ์ทุกอย่างโอเคไหมอแมนด้าเดินเข้ามาถามเขาดีๆ แต่พี่แกกลับตะคอกใส่ซะอย่างนั้น นี่เซซิลพาหมอนั่นกลับมาจากความตาย มาเพื่อ take credit ไปจากฉัน ทั้งที่มันร่วมมือกับเจ้าไดโนเสาร์ล้างโลกเนี่ยนะ แบบนี้เธอว่ามันปกติเหรออแมนด้าได้ยินก็แบบฉันว่ามันไม่ปกติหรอก แต่มันเกิดขึ้นไปแล้วยังไงเราก็ต้องยอมรับนะ ว่าแต่นี่ที่เธอเครียดทั้งหมดก็เพราะเรื่องเครดิตแค่นี้น่ะเหรอ ซึ่งเล็กซ์เองก็แบบหัวเสียต่อไป ไม่ มันไม่ใช่แค่นั้น แบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยอะแต่ช่างเถอะ แล้วพี่แกก็เดินหนีไป โดยที่ภาพก็จะตัดมาทางบ้านเกรสันต่อ หลังจากเสร็จกิจกรรมกัน ทั้งคู่ก็จะมานั่งคุยกันต่อเรื่องลูกน้อยในอนาคต ว่าจะเปลี่ยนห้องในบ้านให้เป็นห้องน้อง ไหนจะตื่นเต้นเรื่องเห็นเจ้าตัวน้อยวิ่งรอบบ้าน ไหนจะมากังวลเรื่องจะบอกครอบครัวตอนไหนอีก คือมีเรื่องให้คุยเยอะแยะมากมาย แต่ประเด็นคือช่วงที่คุยคุยกันอยู่ พลางคิดนู่นคิดนี่ไปเนี่ยอีฟก็จะมองแหวนแต่งงานเพลินๆ และเกิดสะดุ้งโหยง ตัวโยนขึ้นมาเลย ซวยแล้วมาร์ค นี่ฉันเผลอใช้พลังไปนี่นะ นายช่วยโทรหาเชอรี่ด่วนเลยได้ไหม ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว ฉันคิดว่าฉันเผลอทำร้ายลูกในท้องไปละ ซึ่งเชอรี่เองก็รีบมาตรวจเช็คครรภ์ให้แบบทันที แต่เธอบอกว่าเด็กอะปลอดภัยดีนะ มันยังไม่ได้มีอะไรหรอกตอนนี้ อีฟก็เลยโล่งใจและขอโทษเชอรี่ที่โทรมากระทันหันแบบนี้ เธอเผลอใช้พลังและกลัวลูกจะได้รับอันตรายแบบที่เชอรี่บอก แต่เชอรี่บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก ที่เธอบอกอีฟให้ห้ามใช้พลังก็เพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน ใช้นิดๆหน่อยๆอ่ะมันยังใช้ได้ แต่ยิ่งเธอใช้มันเยอะ มันจะยิ่งทำให้ระบบย่อยอาหารของเธอทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยบอกเผื่อเอาไว้เลยว่าไม่ต้องใช้พลังจะดีที่สุด ไม่งั้นลูกน้อยจะไม่ได้รับสารอาหารตรงนี้ และที่หนักที่สุดนะ กรณีแบบ worst case แย่สุดๆเลยนะ ถ้าสารอาหารไม่เพียงพอ เพราะเธอใช้พลังเยอะจนเกินไป ร่างกายจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อขุดคุ้ยสารอาหารทุกอย่างมาเปลี่ยนเป็นพลังงานกลับคืนสู่เด็กให้ได้ และเมื่อนั้นร่างกายของเธอก็จะเริ่มพังลงเรื่อยๆ ทางที่ดีอย่างที่ว่าหยุดใช้พลังไปเลยจะดีกว่า ซึ่งสิ่งที่เชอรี่บอกเนี่ยดูยังไงมันก็ร้ายแรงสุดๆ แต่เชอรี่พูดอย่างกับเป็นเรื่องเบาๆซะงั้นมากับอีฟเองฟังแล้วยังอึ้งด้วยสีหน้าแบบนี้เลยแหละครับ โดยในช่วงต่อมาเนี้ยเรื่องก็จะเล่าฝั่งของจักรวรรดิกันบ้างครับ ตอนนี้ thragg ที่ถูกลูกน้องเก่าซ้อมมาก็จะถูกจับไว้อยู่บนเรือรบวิลทรัมนั่นแหละ จริงๆเขาก็รู้สึกเกลียดตัวเองที่ต้องมาอยู่ในสภาพนี้นะ และยังเชื่อว่าคนพวกนั้นคงไม่ฟังคำสั่งจากคนทรยศอย่างโนแลนหรอก แต่ปรากฏว่าทุกคนฟังครับ เพราะว่าเขาเป็นสายเลือดตรงจากราชวงศ์อาเกา โนแลนก็เลยตอกหน้าไปว่าพวกเขากำลังจะสังหารนาย แต่ฉันสั่งให้หยุดก่อน ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้น นายมาหาว่าฉันบ้าแล้ว นายควรจะต้องขอบคุณฉันมากกว่านะ ที่ไว้ชีวิตคนอย่างนาย thragg เองก็แบบข้าขอแนะนำอะไรอย่างแทนคำขอบคุณนะ โนแลนสังหารข้าซะเดี๋ยวนี้เลย เจ้าจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง เจ้าควรทำเมื่อตอนมีโอกาสนะ เพราะเมื่อไหร่ที่ข้าฟื้นตัวแล้ว เจ้าจะไม่มีทางต่อกรข้าได้แน่ และอีกอย่างถ้าข้ายังอยู่ต่อไปพลเมืองจะเห็นว่าผู้นำของเขาอ่อนแอ และชาววิลทรัมจะไม่ยอมรับต่อความอ่อนปวกเปียกของผู้นำคนใหม่เด็ดขาด พวกมันจะทอดทิ้งเจ้า ไม่ก็ลอบสังหารทิ้งไปเลย และจะกลับมาหาคนที่นำจักรวรรดิก้าวข้ามยุคมืดมากว่าพันปีอย่างข้าและหันหลังให้กับเจ้าอย่างถาวรคำพูดของ thragg ที่ต้องการจะข่มขวัญโนแลนดูจะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วแหละครับ แน่นอนโนแลนเขาฟังแบบนั้น เขาก็เลยปฏิเสธจะสังหาร thragg เพราะตอนนี้เขานำวิลทรัมก้าวสู่ยุคใหม่อีกครั้ง เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และคนอย่างนายก็จะต้องถูกลงโทษด้วยการถูกคุมขัง และได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ไปกับตาตัวเอง ความล้าหลังพันปีของนายได้สิ้นสุดลงแล้ว thragg และในช่วงนี้เรื่องก็จะตัดมาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกันบ้างครับอีฟมาเยี่ยมวิลเลียมกับริกที่อพาร์ตเมนต์เพื่อคุยสัพเพเหระกันไปเรื่อยอีกครั้ง ตอนแรกก็ดึงเชิงกันไปกันมา ไม่ยอมบอกกันสักทีว่ามีความลับอะไรต่อกัน สุดท้ายอีฟก็เลยตัดสินใจบอกว่าเธอกำลังตั้งครรภ์กับมาร์คซึ่งที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติที่คุยแลกเปลี่ยนกันได้ระหว่างเพื่อนนะครับเพราะขนาดเรื่องที่ริกเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งไซบอร์กพี่แกยังกล้าเปิดเผยเลยเนี่ยอย่างตอนนี้เขายอมรับตัวเองแล้วว่าตัวเองเป็นแบบนี้และเปิดร่างกายออกมาให้ดูเลยว่าหัวใจเทียมของเขานั้นทำงานได้เกินกว่าระดับที่มนุษย์จะทำได้ ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเขาก็เลยจะมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น มีพละกำลังมากขึ้น และจะอยู่ไปแบบนี้อย่างน้อย 150 ปีเลยทีเดียว ซึ่งในอนาคตเขาอาจจะกลายมาเป็นอีกหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่ของโลกก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าไอ้เจ้า D.A. Sinclair ถ้าทำดีจริงๆ มันก็ทำได้เหมือนกันนะ และพอว่าจบปุ๊บอีฟก็ยินดีด้วยที่ริกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น และบอกข่าวล่าสุดว่าเธอกับมาร์คไม่ใช่แค่แฟนกันแล้วนะ แต่เลื่อนขั้นเป็นสามีภรรยากันแล้ว และโชว์แหวนให้ดูด้วย ขณะที่มาร์คเองก็ยังต้องออกต่อสู้กับเหล่าร้ายช่วยโลกต่อไป เราจะเห็นว่าพี่แกกลับมาสู้กับฝาแฝดมาเลอร์ที่ควรจะตุยไปแล้วอีกด้วยแหละครับ มาร์คเองก็งงว่าไอ้หมอนี่มันกลับมาได้ยังไงนะ มันโดนโอลิเวอร์จัดการไปแล้วนี่นะ ซึ่งความลับตรงนี้นะครับมันจะมีบอกเอาไว้ในภาคแยกของทีม Guardian of the Globe ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหยิบมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะ แต่เป็นว่าตอนนี้เก็บไว้ใน list ก่อนเนาะในศึกครั้งนี้เอาจริงๆถือว่าชิลมากๆสำหรับมาร์คที่ผ่านศึกก่อนหน้านี้มามากมาย อันเนี้ยมันดูเบาไปเลย ซึ่งถามว่ามาร์คชิลขนาดไหน ก็ถึงขนาดที่มาเลอร์ยังสัมผัสได้เลยว่าจากที่เจอกันครั้งก่อน จนมาถึงเจอกันตอนนี้เนี่ยมาร์กนั้นดูนิ่งขึ้นสุขุมขึ้น และโตขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆคำพูดคำจาก็ดูกวนประสาทน้อยลง แต่ทิ่มแทงใจกว่าเดิมด้วย เพราะงั้นฉันจะตอบแทนแกด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวที่มากขึ้นก็แล้วกัน แต่ยังไม่ทันได้ลุยอะไรต่อ ทีม Guardians of the Globe ทีมคู่รักคู่แค้นก็รวมตัวกันมาเพื่อจัดการพี่แกซะก่อน ซึ่งขณะที่เหล่าฮีโร่ต่างก็กอบกู้โลกกันไป ฝั่งของริกเองก็ภูมิใจในวิถีไซบอร์กของตัวเอง ทุกๆคนต่างก็ดูจะโอเคกับสิ่งที่ตัวเองเป็นกันหมด รวมถึงได้ทำอะไรอะไรช่วยโลกด้วย แต่กับอีฟเนี่ยสิ ทั้งที่มีพลังสุดจะเทพแท้ๆ แต่กลับใช้มันไม่ได้ ต้องมาขับรถในวันที่รถติดสาหัส นั่งกล่อยอยู่กลางถนนเหมือนมนุษย์ทั่วๆไปซะอย่างนั้น แต่นั่นนะมันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหนึ่งเท่านั้นที่อีฟแอบคิดขึ้นมาแหละครับพอเมื่ออีฟคิดได้และตระหนักได้จริงๆว่าทุกสิ่งที่เธอเสียสละอยู่ในตอนนี้ มันก็เพื่อน้องในท้องที่กำลังจะเกิดมาในอนาคต พอคิดได้แบบนี้ปุ๊บอีฟก็ยิ้มออกมา และพูดคุยกับ baby พลางลูบท้องไปด้วยว่าขอให้เกิดมาเป็นเด็กดีนะ เจ้าตัวน้อย แล้วเธอก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาต่อไป และเมื่ออดีตฮีโร่เริ่มจะปรับตัวกับชีวิตได้แล้วอีฟก็จะใช้ชีวิตแบบคนสามัญชน เพื่อรอวันที่จะถึงกำหนดคลอด เธอกลับมาที่บ้านเหมือนปกติ วันนี้มันก็แค่วันทั่วๆไปวันหนึ่ง แต่ทว่าอีฟคิดผิดครับ เมื่อเธอก้าวขาเข้ามาบ้านเกรสัน เธอก็ถูกศัตรูคู่แค้นของมาร์คใช้โดรนของมันจับตัวเอาไว้ทันที ชิบหายแล้วไง นี่มันอะไรกันเนี่ย อยู่ๆแองสตอมเลวี่ก็ปรากฏตัวขึ้นในบ้านของมาร์คที่ตอนแรกคิดจะจับเดบบี้เป็นตัวประกันเหมือนครั้งก่อน แต่นี่มันน่าสนใจกว่าแฮะ เพราะพี่แกได้ตัวภรรยาของ Invincible มาแทนเลย แถมพี่แกยังบลัฟว่ารู้เรื่องทุกอย่างของบ้านนี้อีก เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันดูแปลกตาไปหน่อยนะ ตั้งแต่แม่นั่นย้ายออกไป ว่าแต่ไอ้เจ้าเด็กตัวม่วงนั่นยังอยู่หรือเปล่า มันหายหัวไปไหนแล้วล่ะ ก็จะขู่อีฟแบบเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว ตอนนี้อีฟถือว่ามีความกลัวแบบสุดขีด เป็นความกลัวที่เธอไม่ได้รู้สึกแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เพราะปกติเธอจะใช้พลังสู้ แต่นี่กลับถูกห้ามใช้พลัง และถ้าเกิดเธอฝ่าฝืนขึ้นมา เธอจะต้องใช้พลังงานเยอะมากๆในการสู้กับแองสตอมเลวีคิดคิดดูแล้วมันไม่คุ้มเสี่ยงเลย ลูกของเธอจะได้รับอันตรายแน่ๆ ก็เลยได้แต่ร้องไห้ และภาวนาขอให้มาร์คมาทันเวลาทีเถอะ ซึ่งไม่กี่อึดใจมาร์คก็จะปรากฏตัวขึ้นครับ และพุ่งเข้ามาช่วยอีฟทันที แต่ด้วยความหน้ามืดตามัวด้วย และก็ไม่ได้ปรามือกับแองสตอมมานานมากๆแล้วด้วย สุดท้ายมาร์คก็หลงอุบายเดิมๆเข้าอีกครั้งครับ แองสตอมนั้นได้เปิดประตูมิติรอเอาไว้อยู่แล้ว มาร์คก็เลยพุ่งเข้าไปแบบเต็มๆ แถมพี่แกยังเผลอปล่อยอีฟหลุดมือจนท้องกระแทกพื้นอย่างแรงอีกด้วย โทษทีนะสาวน้อย แฟนเธอทำให้ฉันหลุดโฟกัสไปแป๊บหนึ่งเนี่ยพี่แกพูดประชดแกมยอเยยอีฟนั่นแหละ แถมเรื่องเลวร้ายมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะมิติที่มาร์คถูกส่งมา มันกลับไม่ใช่มิติธรรมดาทั่วๆไป แต่ดันเป็น มิติทะเลทรายที่มาร์คเคยพลั้งมือจะสังหารแองสตอมและต้องติดอยู่ที่นั่นจนทีมการเดียนอีก 20 ปีข้างหน้าต้องมาช่วยเขานั่นแหละแต่ประเด็นคือหลังมาร์คกลับมาได้แล้วมันเกิดเรื่องขึ้นหลังจากนั้นอีกเมื่อเหล่า Evil Invincible หลายชีวิตถูกแองสตอมหักหลังอีกทีหนึ่งและส่งพวกเขามาขังลืมเอาไว้ที่มิตินี้เช่นกันชะตากรรมเป็นยังไงกันบ้างก็ไม่รู้แหละและแน่นอนมาร์คเองเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันจนกระทั่ง มาร์คนั้นเดินสำรวจไปเรื่อยๆทั่วบริเวณและเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆใกล้จุดที่เขาถูกส่งเข้ามามันเป็นเสียงเหมือนว่าใครกำลังเคี้ยวอะไรเหนียวๆหนึบๆอยู่และก็กำลังกระชากให้มันหลุดออกจากกันราวกับพวกสิงโตหรือพวกเสือกำลังล่าเหยื่ออยู่มาร์คนั้นค่อยๆเดินย่องไปจุดนั้นเรื่อยๆและต้องพบกับความจริงสุดช็อกที่ว่าเสียงเสียงนั้นมันไม่ใช่สัตว์ร้ายอะไรหรอกครับแต่กลับเป็นใครบางคนที่ไม่ควรจะต้องเจอที่สุดเลยและคนคนนั้นก็คือ Sinister Mark หนึ่งในตัวแปรของ Evil Invincible ที่เป็นร่างชั่วร้ายนั่นเองพี่แกกำลังกัดกินร่างของวิลทรัมมาร์คเพื่อประทังชีวิตอยู่และถ้าเราสังเกตจากรอบๆตัวพี่แกนี่แหละที่เป็นคนจับ Invincible คนอื่นๆมาทำซอยจุกินเพื่อเอาตัวรอดอย่างโหดร้ายและนี่แหละคือสิ่งที่แองสตอมทิ้งเอาไว้ให้พวกเขาต้องเผชิญก่อนที่ comics เล่มนี้จะจบลงที่ฉากนี้โอ้ดีเลยนายมาทานมื้อเย็นพอดีเลยนะพวกซึ่งมันเป็นคำชวนจาก Sinister Mark ที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่และต่อจากนี้นะครับเรื่องราวของ Invincible จะเดือดแบบยาวๆรอติดตามกันให้ดีเลยแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ comics เล่มนี้บอกเลยว่าเดือดมากๆและสำหรับใครที่พอจะรู้เรื่องราวในอนาคตแล้วก็จะรู้ดีว่าเรื่องราวมันจะเดือดถึงเบอร์ไหนนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับฝากติดตามกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะเพราะหลังจากนี้มันจะทวีคูณความเข้มข้นความมันและก็ความเดือดแบบโคตรโคตรเดือดจริงๆนะทุกคนไม่อยากให้พลาดเลยสักตอนเดียวนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบเรื่องราวนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับยิ่งทุกคนกดไลค์เยอะแล้วก็พาเพื่อนๆมากดติดตามให้กับช่องเราเยอะนะเราก็จะรีบทำคลิปมาให้ดูแบบเร็วๆเพื่อตอบแทนทุกคนแบบนี้แหละครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ